อไปเที่ยวกับพี่พี่เขาหน่อยได้ไหมเที่ยงคืนกลับ
เฮ้ย เจ๋งว่ะ
ไปกันกี่คน
ก็ไปกันเท่านี้แหละไม่มีใครเพิ่มเติม
นี่ไปเอาตังค์มาจากไหนเยอะแยะเนี่ย
อยากรู้เอาตังมาจากไหนเยอะแยะ ไปดูใต้คอมเมนต์
ไอ้ดักเบสการพนัน
นี่ไปรับงานกับเก่งไรพางไม่ได้มาเท่านี้แน่
แล้วจะกลับกี่โมง
พูดอีกทีเดียวเท่านั้นนะว่ากลับไม่เกินเที่ยงคืนแล้วจะรีบกลับไม่เมามากมีผู้หญิงก็จะไม่ยุ่งเลิกเสร็จกลับเลยกลับมานอนจะเฟซไทม์หา แล้วก็เดือนหน้าจะไม่เที่ยวอีกขอครั้งนี้ครั้งเดียวตลอดชีวิตจะ ไม่ เที่ยว แล้ว
แล้วเอารถใครไป
หมดยังวะเนี่ย อ้าว
เอา รถ ที่
เฮ้ยทำอะไรวะ
บอล ไป
โอ้โหเมื่อกี้ก็อยู่กันน้อยๆทำไมมากันเยอะจัง
แล้วเขามางานศพใครอ่ะ
มึงไปได้
แกงแกงโชคดี ไปแกงไป
ไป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  ไป
ไปไป
ไป ไปเร็วถึงแล้วไปมาเร็ว
ไปแล้วเขามาทำอะไรกันนะ
กูไม่รู้หันไปก็เห็นเต็มอย่างเงี้ย
จังหวะดีมากฝึกงานเออมาฝึกเหี้ยอะไรกันฉากเนี้ย
ไปเราไปเที่ยวกันดู
ไปเร็ว
ไปเร็วเฮ้ยเดี๋ยวไป กลับบ้านมา
เอางี้หนูอายเอาเก้าอี้ปิด
เออแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละเออค่อยชั่วหน่อยเออไปพี่ไป
ไป